สวัสดีครับ พบกับช่างนอนน้อยนะครับ วันนี้พามาชมอีกเคสหนึ่งของ แอร์ ไดกิ้นนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะซ่อมรั่วได้นะครับ ก็คือเขารั่วทั้งมุมซ้ายนะครับ แล้วก็มุมขวา อันนี้มา test แล้วนะครับ ก็คือเจอแล้วไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเฟรมโครงด้านหลังนะครับ แตกพลาสติกน่าจะโดนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่มีการรั่วไหลแล้ว แล้วแตกหักนะครับ จะเห็นรอยแตก อ่ารหัสนะครับตัวนี้จะเป็น F F T K C สิบสอง นะครับ พี วี สอง S ครับ เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ช้อยทางเลือกอีก choice หนึ่ง ก็คือ เปลี่ยนนะครับ เบิก part ให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนทั้งเฟรมหลังนะครับ เฟรมด้านหลังแล้วก็ทั้งแผง อี วี เอ นะครับ แผงคอยเย็นเนี่ยเบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเคสแรกนะครับ ของไดกิ้นที่ซ่อมไม่ได้นะครับ ตั้งแต่ทำการซ่อมมาเพราะว่าเขาพรุนไปหมดครับ ตามร่องอของเหล็กนะครับ บริเวณด้านในอย่างเงี้ย คือมันไม่สามารถที่จะเชื่อมเข้าไปได้นะครับไม่สามารถทำบายพาสได้นะครับ ก็ลูกค้าตัดสินใจนะครับ เปลี่ยนเบิกแผงใหม่นะครับ เบิกเบิกโครงใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ของใหม่ มาดูของใหม่นะครับ ของเบิกศูนย์นะครับ เฟรมหลังเรียกเฟรมใช่ปะ
อืม
เฟรมเฟรม
อืมเจาะดู
ดูพร้อมกันนะครับ นี่ไม่ได้แกะเลยว่า มาถูกต้องหรือเปล่า
ต้องไปเทียบกับอันเก่าดิเขามีท่อน้ำทิ้งให้ด้วยนี่
มาใหม่เลย
เนาะไหนๆลองแกะสิ
ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับสำหรับ Air Inverter ที่ระบบไฟฟ้าเขายังทำงานได้อยู่ คอมเพรสเซอร์ไม่เสียหายนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นอกจากเปลี่ยนแอร์ใหม่นะครับ
อืมมีแถม
อ่าแถมมาหมดเลยครับ
ท่อน้ำทิ้ง
แผ่นกิว
ท่อน้ำทิ้งขาดพอดีนะคะ อันเก่า อืมได้ของใหม่ได้ท่อน้ำทิ้งเอามาเทียบดิ
อืม ถูกไหม
อืม ใช่ นี่ไง
อืม
นี่ไงรหัส ใช่ อืม ตรง
ถูกต้องนะ ถูกต้องนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ แผงไฟเย็นใหม่นะครับ โอ้โหหอมบับเบิ้ลนี่ อืม ใส่ละใส่ละหัวทองแพ็คใหม่ดีแล้วมาแล้ว มด มดสามตัวนุ้ย
อืม
เนี่ย มดสามตัว <coughs> แอนนั้นแอน
ก็ไหนมดตามตัว
เปิดตัวแอนนั้นแอน แอนมด
โอ้
ไม่หาครับ ใหม่ หามุกใหม่ ครับ แผงใหม่นะครับ เบิกมาอย่างดี สภาพสมบูรณ์นะครับ อุปกรณ์พวกนี้เบิกศูนย์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีขายตามทั่วๆไปนะครับ เป็นแผงของศูนย์เลย
กำลัง <coughs> ปอบกอนะคะ กำลังกอบ ปอบกอ
ประกอบ
กอปอบ <laughs> กำลังกอปอบ
มีแฟก ทากระบีนะฮะ จะลื่นรื่นรื่น มันปรื๊ด เสร็จแล้วเฟรม เฟรมหลัง เป๊ะเลยของเขาเอง เป็นสเปรย์วานิชใส่นะครับ จะออกสีใสนะครับ เงาเงาส่วนสีเขียวนี่เป็นพ่นมาจากศูนย์นะครับ ก็ ฝั่งนี้ไม่ได้พ่นนะครับ แล้วก็เคลือบให้ครับ จะเป็นเงาเงา เดี๋ยวเราประกอบนะครับ